500 ปีก่อนคริสตกาล มีผู้เผยพระวจนะนามว่าอิสยาห์ได้พยากรณ์ไว้ว่า
ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะขนานนามของท่านว่า ที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์และองค์สันติราช นี่แน่ หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และจะคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และคนจะเรียกนามของเขาว่า อิมมานูเอล
นานมาแล้วนับพันปี ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ชื่อว่านาซาเรต มีหญิงสาวคนหนึ่งนามว่ามารี เธอได้พบรักกับชายหนุ่มที่ชื่อว่าโยเซฟ เขาทั้งสองรักกันจนได้ตกลงที่จะแต่งงานกัน จึงได้ทำพิธีมั่นหมายกันไว้ ความรักของคนทั้งสองหวานชื่นและบริสุทธิ์ ถูกต้องไม่เคยประพฤติตัวเกินเลยต่อกันมากกว่าคนที่เป็นคู่หมั้นพึงกระทำ และแล้วเหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้นกับชีวิตของคนทั้งสอง วันหนึ่ง ขณะที่มารีกำลังพักผ่อนอยู่นั้น เธอได้ยินเสียงคนมาพูดกับเธอว่า
มารี มารี เจ้าผู้ซึ่งพระเจ้าทรงโปรดปรานมาก จงจำเริญเถิด พระเป็นเจ้าทรงสถิตอยู่กับเจ้า
เอ๊ะ ท่านเป็นใคร เราไม่เคยรู้จักท่านมาก่อน แล้วท่านเข้ามาในบ้านของเราได้อย่างไร
อย่าตกใจเลยมารี เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้า ผู้ซึ่งใช้เรามาให้แจ้งแก่เจ้าว่า เจ้าเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปราน เจ้าจะตั้งครรภ์บุตรชาย จงตั้งชื่อเขาว่า เยซู
สาวพรหมจารีที่ยังไม่ได้แต่งงานอย่างดิฉัน จะตั้งครรภ์และมีบุตรได้อย่างไรกัน
ได้สิ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมา และฤทธิอำนาจของพระเจ้าผู้สูงสุด จะสถิตอยู่กับเจ้า ฉะนั้น บุตรที่เกิดมาจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้า
ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอให้เป็นไปตามวาจาของท่านเถิด
ครั้งนั้นยังมีโหราจารย์3คนที่ศึกษาท้องฟ้าและดวงดาว พวกเขาได้สังเกตเห็นดาวดวงหนึ่งที่สุกสกาวกว่าดาวใดๆ ดาวแห่งราชัน ที่กำลังจะมาบังเกิด พวกเขาจึงออกเดินทางติดตามดาวดวงนั้นพร้อมเครื่องบรรณาการ
เราทั้งสามคือพวกโหรา เดินทางไกล นำเครื่องบรรณา ข้ามภูเขา ห้วยน้ำลำธารติดตามดาราข้างหน้า
ดูนั่น ดวงดาวที่นำทางพวกเรามาแผดแสงกล้าขึ้นแล้ว ดูสิที่ฟากนภาทิศอุดรนั่น
ดูเหมือนจะใกล้ที่ถึงเวลาที่จอมกษัตริย์จะบังเกิดแล้ว
เช่นนั้นแล้วเราคงต้องเร่งเดินทาง จะมัวเสียเวลาอยู่ไม่ได้แล้ว
มืดมัวชั่วช้า
ฝ่ายโยเซฟคู่หมั้นของมารีเมื่อรู้ว่ามารีตั้งครรภ์ก็ครุ่นคิดถึงเรื่องดังกล่าวจนกระทั่งเผลอหลับไป และทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาบอกโยเซฟในความฝันว่า
โยเซฟ โยเซฟ เจ้าทุกข์ใจในเรื่องที่มารีตั้งครรภ์กระนั้นหรือ ดูเถิด การที่มารีตั้งครรภ์นั้น เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าบันดาลให้เป็นเช่นนั้น นี่แหละ บุตรที่เกิดมา ท่านจงตั้งชื่อว่าเยซู เพราะท่านผู้นั้นจะมาช่วยประชากรของท่าน ให้รอดพ้นจากบาป
โยเซฟตื่นขึ้นและทำตามที่ทูตสวรรค์สั่งไว้ โหราจารย์เข้าเฝ้ากษัตริย์เฮโรดทรงตรัสถามถึงดวงดาวแห่งพระราชา
ยินดีจริงๆที่พวกท่านโหราจารย์ทั้งสามเดินทางมาพบข้าถึงที่นี่ พวกท่านเดินทางรอนแรมมาถึงที่นี่ด้วยเหตุอันใดเหรอ
ด้วยว่าที่พวกเราโหราจารย์ได้ศึกษาตำรามาแล้วนั้น มีคำพยากรณ์กล่าวถึงราชาที่จะมาประสูติยังดินแดนแถบนี้ มิทราบว่า พระกุมารนั้นบังเกิดแล้วหรืออย่างไร
ใช่แล้วพวกเรามีเครื่องบรรณาการมาถวายท่าน ทั้งทองคำกำยานและหมดยอบ
ทั้งหมดนี้เพื่อพระกุมารที่เป็นของขวัญอันล้ำค่าแก่มนุษยชาตินะท่าน
โอ้ไม่ใช่ที่นี่แล้วล่ะพวกท่าน แต่ท่านแน่ใจแล้วนะว่า ท่านมิได้เข้าใจผิด หรือท่านสังเกตดวงดาวบนฟากนภาผิดดวง แต่เอาเป็นว่า ถ้าพวกท่าน หาพระกุมารพบแล้ว โปรดแจ้งข่าวแก่ข้าด้วย เพราะว่าข้า จะเดินทางไปเฝ้าพระกุมารด้วยตัวของข้าเอง
เช่นนั้น พวกเราขอตัวไปก่อนนะขอรับ ขออำลา
ข้าต้องจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะ
เวลานั้นจักรพรรดิออกัสตัสมีรับสั่งให้ประชาชนทุกคนในอาณาจักรโรมันไปสำรวจสำมะโนประชากรที่บ้านเกิดเมืองนอนของตน ดังนั้นโยเซฟจึงจำเป็นต้องกลับไปเมืองเบธเลเฮมแคว้นยูเดีย เมืองที่กษัตริย์ดาวิดทรงประสูติเพราะโยเซฟเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ดาวิด
มารี วันนี้เราคงต้องเดินทางแต่เช้าหน่อยนะเพราะระยะทางก็ไกล และเธอก็ใกล้กำหนดคลอดแล้ว
ก็ดีเหมือนกันนะโยเซฟ จะได้ไปถึงที่นั่นก่อนค่ำ เพราะถ้าช้าไปเราคงไม่มีที่พักเป็นแน่ เพราะคนคงจะไปที่นั่นเยอะเหมือนกัน
โยเซฟจึงพามารีออกเดินทางไปที่เบธเลเฮมทันที แต่เนื่องด้วยมารีครรภ์แก่จวนจะคลอดเต็มที จึงทำให้โยเซฟต้องระมัดระวังในการเดินทาง ทำให้เกิดความล่าช้า กว่าจะถึงเบธเลเฮมก็มืดเสียแล้ว โยเซฟได้พามารีมายังที่พักแห่งหนึ่ง
โยเซฟ ฉันเริ่มรู้สึกเจ็บท้องแล้วทำยังไงดี
งั้นใจเย็นไว้ก่อนนะ เดี๋ยวข้าจะไปถามเจ้าของโรงแรม ว่ามีห้องว่างเหลือให้เราบ้างหรือเปล่า โปรเถิดโปรเถิดเปิดประตูหน่อย โปรเถิดโปรเถิดเปิดประตูหน่อย
เฮ้ย ใครอะ ดึกป่านนี้ยังมาเคาะประตูอยู่ได้
ขอโทษนะพี่ชาย พอมีห้องว่างเหลือให้พวกเราสองคนพักบ้างไหม เพราะตอนนี้ภรรยาของข้าเธอเจ็บท้องใกล้จะคลอดแล้วด้วย
โอ้ โอ้ขอโทษจริงๆนะ เจ้าทั้งสองมาช้าไปอ่ะทุกห้องมันเต็มหมดแล้วอ่ะ วันนี้คนเยอะด้วย แต่ เฮ้ย ดูแล้วเนี่ยภรรยาเจ้านี่จวนคลอดแล้วจริงๆด้วยนี่ อากาศข้างนอกก็หนาวเหลือเกิน อ่ะข้าคิดออกแล้ว เอาอย่างนี้ไหมล่ะ ถ้าเจ้าทั้งสองไม่รังเกียจที่จะพักในคอกสัตว์ของข้าแล้วก็ข้าก็ยินดีให้พักนะให้พักฟรีๆเลย
โอ้ ขอบคุณท่านมาก ที่ไหนก็ได้ เพียงให้เรามีที่พักสำหรับภรรยาของข้าก็พอแล้ว
เจ้าของโรงแรมจึงพาโยเซฟและมารีไปยังที่คอกสัตว์ของเขา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมมากนัก
ที่นี่แหละ เป็นไง เจ้าทั้งสองพอจะอยู่ได้นะ
ขอบคุณท่านอีกครั้งที่นี่ก็อุ่นดีเหมือนกัน แถมยังมีบรรดาสัตว์เลี้ยงของท่านอีกตั้งมากมาย คอยช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับภรรยาของข้ามากขึ้นอีกด้วย
ขณะนั้นในท้องทุ่งกว้างอันหนาวเหน็บ มีคนเลี้ยงแกะกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งผิงไฟและเฝ้าแกะของเขาอยู่
พวกเจ้าว่าไหม คืนนี้มันช่างหนาวเหน็บจริงๆหนาวกว่าทุกคืนที่ผ่านมาเลยเนี่ย
ใช่ใช่ ฟ้าโปร่งเห็นดาวชัดเจนดีทีเดียว แต่เอ๊ะ ดาวดวงนี้มันสว่างกว่าดาวทุกดวงเลยนะ
ข้าว่าพวกเจ้าหยุดพูดแล้วช่วยกันหาฟืนมาอีกดีไหม ไฟมันจะดับอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวก็หนาวตายกันพอดีหรอก
ขณะที่พวกเขาได้พูดคุยกันอยู่นั้น ในทันใดนั้นเองทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขา
เฮ้ย พวกเจ้าดูสิใครนะ เขาว่าเป็นผีแน่ๆเลย ข้ากลัวแล้วอย่าทำอะไรข้าเลย อย่ากลัวไปเลย เราไม่ใช่ผีอย่างที่ผู้เจ้าคิดหรอก เราคือทูตสวรรค์ของพระเจ้า เรานำข่าวดีมาบอกแก่พวกเจ้า คืนนี้ที่เบธเลเฮม ได้มีพระผู้ช่วยให้รอดประสูติมาเพื่อพวกเจ้าแล้ว จงไปร่วมกันต้อนรับพระองค์เถิด
แล้วพวกเราจะรู้ได้อย่างไรเล่าท่าน ว่าอยู่ที่ตรงไหน
พวกเจ้าจงมองไปที่ท้องนภา ดวงดาราที่สุกสกาวที่สุดจะนำทางพวกเจ้าไป ณ ที่นั่น พวกเจ้าจะได้พบพระกุมาร ซึ่งมีผ้าพันกายบรรทมอยู่ในรางหญ้า
จริงหรือนี่ นี่พวกเจ้าเชื่อตามที่คนนั้นพูดหรือเปล่า
พูดดีๆนะ นั่นคือทูตสวรรค์ของพระเจ้านะ เจ้าพูดอะไรระวังหน่อย เอางี้เราจะรู้ว่าจริงหรือว่าไม่จริง เราต้องไปดูตามที่ท่านบอกแล้วนะ
บรรดาคนเลี้ยงแกะจึงตามไปและได้พบตามที่ทูตสวรรค์ได้กล่าวไว้ทุกประการ และเวลาที่มารีคลอดบุตรก็มาถึง เธอคลอดบุตรชาย เธอใช้ผ้าพันกายกุมารนั้นอย่างทะนุถนอม วางกุมารนั้นไว้ในรางหญ้า และเธอก็ตั้งชื่อให้ว่าเยซู ตามที่ทูตสวรรค์ได้บอกกับเธอไว้
โยเซฟ ท่านดูนี่สิ ช่างน่ารักจริงๆ พระองค์จะเสด็จมาเยี่ยมประชากรของพระองค์ โดยทรงให้เกียรติครอบครัวของเราเป็นผู้ต้อนรับของพระองค์
นั่นสินะมารี เราต้องขอบคุณพระองค์จริงๆ
พวกโหราจารย์ได้เดินทางไปตามดวงดาว